คำเตือนคลิปนี้อาจจะมีเสียงไปก่อนภาพนะครับผมก็ต้องขอกราบ ขออภัยกันด้วยนะผมที่รับชมนะครับผมก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะอ่ะก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับเอาละครับผมก็สวีดัสสวัสดีกันด้วยนะผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jona Channel นะครับผมอ่ะวันนี้นะผมก็อยู่ในเกม Last Day on Earth นะครับผม part ที่สามกันแล้วนะครับผมอ่ะ ก็ part part นี้นะผมก็ มีอ่า quest นะครับผมใช่อีเวนต์นะครับผมเป็นอีเวนต์ ฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยวนะครับผมใช่ครับซึ่งอีเวนต์นี้นะผมก็อ่าจะดีมีผลดีต่อลูกซองนะครับผมใช่ครับแล้วก็ อาวุธที่ผมจะเตรียมไปนะผมก็จะมีลูกซองนะครับผมอ่าใช่แล้วก็ปืนกลนะครับผม เอ็ม สิบหก นะครับแล้วก็ปืนพกนะครับอ่ะแล้วก็อาวุธตีใกล้ต่างๆนะครับแล้วก็ชุดด้วยอาหารด้วยนะครับ ใช่วันนี้คือภารกิจหลักๆของผมเลยนะครับผมคือหาถังน้ำมันของรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมใช่ตอนนี้ผมยังไม่มีเนาะเพราะว่าเริ่มเล่นใหม่ใช่ ก็ต้องหากันเลยนะครับผมที่ฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยวนะครับผมอ่ะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมก็จะไปลุยกันเลยเนาะโอเคครับผมก็เข้ามาสู่หน้าเกมเป็นที่เอ้ยไม่ใช่หน้าเกมนี่หน้า map <laughs> เข้ามาใน map เรียบร้อยแล้วเนาะใช่ครับผมอ่ะ นี่ ผมดูว่ามีอะไรมียาหนึ่ง แล้วก็อาหารด้วยนะเดี๋ยวเขามาเก็บนะครับผมเพราะว่า ของเต็มนะครับผมอ่ะต้องเคลียร์พวกปืนพวก อาวุธ ตีให้ไอ้นี่ก่อนให้พังก่อนนะครับผม ผมค่อยจะมาเก็บทีหลังเนาะอ่ะเดี๋ยวทำการเคลียร์ซอมบี้ก่อน โหอาวุธตีเบานิดนึงนะครับผม ว่าได้มาจากการฟาร์มเหมือนกันนะครับผมอาวุธ ตีใกล้ตัวนี้เนาะ ถ้าไม่ใช้ก็โละเฉยๆนะครับผมใช้ก็เสียดายเนาะต้องใช้ครับ นี่มีดแรงกว่าเออไม่ไหวครับน่าหงุดหงิดมันเบาเกินเฮ้ย ข้างหน้าครับผมมีซอมบี้ใหญ่ตัวบิ๊กเบิ้ม เราต้องใช้เป็นปืนพกครับผม อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาต อืมเก็บเชือกมาก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็นเป็นอาวุธครับผมเป็นปืนพกเนาะจะได้ ลุยได้ง่ายนะครับผม อ่า ขออนุญาตเคลียร์ก่อนอันนี้เข้าใกล้ไม่ได้นะผมยิงเอ้ยไม่ใช่ยิงดิ ตีแรงมากนะซอมบี้ตัวนี้บอกเลย เป็นซอมบี้ที่ตีแรงมากเนาะ อ่าขออนุญาตเคลียร์เรียบร้อยครับผม แล้วขนของดูดิว่ามีอะไรดีหรือเปล่าเนาะ อ่าตัวนี้มีตั๋วสีเขียวนะครับผมไว้ลงบังเกอร์ A นะครับเดี๋ยวค่อยเก็บ อ่ะ เปลี่ยนอาวุธครับผม ผมจะใช้อาวุธให้ ไอ้นี่ให้คุ้ม เดี๋ยวอาวุธหมดก่อนนะครับผมอ่ะ สำหรับตัวตีเบาก็จะใช้เป็น พวกนี้แทนนะครับผมอาวุธตีใกล้นะครับ อ่าเรียบร้อยครับผมตัวนี้ดอกผ้าผ้าต้องเก็บนะครับผมเพราะว่าผ้านี้ก็สามารถมาคราฟยาได้ นะครับเปลี่ยน skill นิดนึงเลยเมื่อกี้ <laughs> ลืมบอก อ่ะ ไปกันต่อครับผม เฮ้ยผมลืมไป มันจะมีซอมบี้อยู่ในกองฟางด้วยนะครับผมใช่ครับผมต้องล่อออกมาก่อน เดินเข้ามาแบบนี้ นี่ไงออกมาแล้วนะครับผม อ่ะผมเล่นจน จำได้แล้วนะครับผม บางครั้งก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับผมไม่ได้อัดคลิปเนาะ โอเคขออนุญาตเคลียร์กันก่อน นี่เคลียร์ไปเลยครับเรียบร้อยโอเค อ่ะแล้วก็ ลุยไอตัวใหญ่กันต่อนะครับผมใช่ โอ้ตัวใหญ่เหมือนจะสองตัวนะครับผมฟาดไปก่อนเลยแล้วกันเอาเป็นอาวุธตีแรงนะครับผม เออเรียบร้อยโดนไปร้อยสี่ผมก็โดน <laughs> ผมก็โดนบอกเลยอ่ะปืนยิงครับผมสลับไปสลับมาเนาะ นี่ ถ้าจะใช้ปืนอย่างเดียวก็เปลืองนะผมสิ้นเปลืองมาก โอเค เราต้องใช้อาวุธตีใกล้ด้วยนะครับผมช่วยเพิ่ม damage นะครับ ใช่ช่วยทำ damage โอเคเหลืออีกตัวหนึ่งเคลียร์เลยครับ อ่าโอเคยิงนะครับผมโอ้ ยังมีมุดออกมาอีกอยู่นะครับ โอ้โหเราต้องใช้เป็นอาวุธตีใกล้นะ ในการ เคลียร์ซอมบี้ ตีใกล้ที่ตีเบานะครับเออไอตัวใหญ่มาต้องระวังนะผมพลาดนี่คือตายครับผมบอกเลย อ่าโอ้โหเดินเร็วเหมือนกันนะเนี่ยไอตัวใหญ่ อ่าเรียบร้อยครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นปืนครับผมยิงเลย ยิงเลยครับยิงเลยครับ นี่ โอเค เฮ้ยโปรดทราบเซิร์ฟเวอร์จะ restart ภายในสามสิบนาทีโอ้ชิบหายแล้วครับผมอัดคลิปทีไรโดนทุกที <laughs> เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เพิ่งโดนเพิ่งโดนโอ้จะมา restart อะไรตอนนี้ผมจะทันปะวะ แหม ผมจะทันหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย ชิบหายละอ่ะตัวนี้ตัวเล็กครับผมต้องใช้เป็นอาวุธตีใกล้ ใช่ เดี๋ยวปืนมันจะสิ้นเปลืองนะครับผม ต้องรีบด้วยนะเพราะว่าต้องใช้เวลาสามสิบนาทีในการฟาร์มตรงนี้นะครับผม มันก็อาจจะเยอะแหละแต่มันก็เร็วนะบางทีอ่ะ <laughs> ใช่ครับอ่ะค้นดูก่อนมีอะไรเฮ้ยมีไม้โอ๊กอ่าผมต้องการอยู่นะผม ว่าไม่มีรถนี่ฟาร์มไม้โอ๊กนี่ลำบากมากนะครับบอกเลย ลำบากจริงแล้วก็ไอตัวใหญ่ครับผมเราต้องใช้เป็นปืน โอเคเคลียร์เลยครับเฮ้ยยังไม่หมดอีกโหซอมบี้ไอตัวนี้ ตัวนี้กระจอก มุดออกมาจากกองฟาง มันจะเยอะไปไหน อ่ะเคลียร์ก่อนแล้วกันโอ้โหไอตัวใหญ่ก็วิ่งเร็วนะผมอันตรายมาก ใช้บั๊ก บั๊กประตูทางเข้าเลยแล้วกัน ใช้เป็นอาวุธนี้ครับผม ฟาดไปครับ เออ เฮ้ย เฮ้ย ผมกลัวพลาดพลาดนี่คือตายนะผมบอกเลย ตีแรงมากนะไอตัวใหญ่เนี่ย อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนอาหารก่อน นี่ฟาดไปครับฟาดไปเลยอาจจะพลาดอาจจะฟาดไม่ถูกด้วยนะ <laughs> ลิ้นพันเมื่อกี้โทษโทษโทษ อ่ะอาจจะฟาดไม่ถูกด้วยนะเพราะว่ากลัวพลาดนะครับผม ใช่ครับถ้าพลาดนี่คือเรียบร้อยครับผมได้เดินทางมาใหม่เสียค่าพลังงานไปอีกนะครับ เสียเวลาด้วยนะครับผมนี่สี่สิบแล้วยี่สิบห้าแล้ว นี่เหลือสิบครับผมเรียบร้อยลงไปนอนโอ้กว่าจะตายนะผมทั้งฟาดว่าวก็มาไอ้บ้า โอ้โห โอเคเคลียร์ไปแล้วหนึ่งแปลง เดี๋ยวแปลงนี้นะผม อ่ะแปลงนี้ก็ จะมีลูกกระจอกออก พุดออกมาจากฟางหรือเปล่าเนาะ เฮ้ย ใจเย็นๆนี่ไงออกมาจริงด้วยนะครับ ออกมาจริงด้วยผมต้องล่อไปประตูครับผมเพื่อ กันชุดเกราะพังด้วยนะผมอ่ะ เดี๋ยวล่อตีทีละตัวสองตัวนะครับผม ได้ บางตัวก็จะติดบั๊กนิดนึงก็ดีนะผมลด damage เฮ้ยไอตัวใหญ่ไม่ติดไอ้บ้า โห ตัวใหญ่ไม่ติดครับผมอ่ะเฮ้ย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 อย่าวิ่งเร็วดิอันตราย อันตรายครับอ่ะเคลียร์ไปเฮ้ย โหมันไม่วิ่งตามกัน อ่ะเคลียร์ เฮ้ยกลัวโดนมากเลยกลัวโดนมากเลยไอตัวใหญ่นี่ก็วิ่งเร็วมากนะครับ อ่าโอเคเคลียร์ตัวเล็กเฮ้ยเหลือยี่สิบเหลือยี่สิบ เอ๊ะตัวใหญ่มันไม่ติดบั๊กครับทุกคน ตัวเล็กติดนะแต่ตัวใหญ่ไม่ติด โอ้ต้องเสียเวลาไปอีกนะครับอ่าเรียบร้อย เหลือสองตัวใหญ่นะครับผมต้องรอมาติดประตูก่อน จะติดหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ จะพยายาม ชึบ ติดไหมไม่ติดครับผมโอ้โห ผมกลัวว่าจะได้ใช้ปืนกลัวว่าจะได้ใช้ปืนอารมณ์แบบเนี้ยเฮ้ย แหมเกือบแล้วครับผมติดไหมไม่ติดครับผมเฮ้ยเวลาจะหมดก่อนแล้วเว้ยต้องใช้ปืนแล้ว เฮ้ยยายา ยิงเลยครับต้องใช้ปืนแล้วมันไม่ติดนะผม ถ้าจะล่อให้ติดผมกลัวเสียเวลาเนาะใช่ครับผมเพราะว่าเกมจะ restart ด้วยนะครับผม อ่า อ่ะตายไปหนึ่งครับผมแล้วอีกหนึ่งตัว ยิงเลยครับผมยิงเลย นี่ยิงไป โอเค นี่ครับ เหลือสี่สิบอ่าเรียบร้อยหมดครับผม โอ้กว่าจะฆ่าได้แต่ละที นี่อีกตัวหนึ่งครับผม ยิงแล้วใช่ครับนี่ยิงไปเลยยิงไปเลย โอเค หาเลยอ่ะ ยิงไป ตายครับผมเย่ เรียบร้อยเคลียร์ไปเรื่อยๆครับผม ถ้าใครไม่มีอาวุธปืนนี่ จะเล่นลำบากนะเฮ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วทุกคนเฮ้ยมีโจรป่าหรือเปล่านี่ชิบหายแล้ว โอ้ เรียบร้อยผมลงไปนอน ไอ้บ้าเอ้ยตายครับผม <laughs> ผมพลาด ไม่คิดว่าจะมี ผมลืมนะฮะปกติก็มีแล้วนะครับผม โอเคครับผมเราจะมาลุยกันอีกรอบนึงนะครับผมอ่ะมาดูซิว่าจะรอดหรือเปล่าเนาะ เออหวังว่าไอ้พวกโจรเมื่อกี้เอ้ยชิบหายมันวิ่งมา ไอ้บ้าเอ้ยมันไม่อยู่ที่เดิมครับผม อ่ะดีที่มันไม่ข้ามสะพานมานะครับถ้าข้ามสะพานมานี่ผมไม่น่ารอดผมต้องใช้ปืนแล้วว่ะ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมของก่อนนะเอ่อปืนปืนปืนนี่ไงมาครับผมพกก็พกวะต้องใช้แล้วนะครับ จำเป็นแล้ว เออ ว่าจะไม่ใช้แล้ว อ่ะเราต้องลุยแล้วครับผม ต้องลุยแล้วโอ้โหสองตัวเลยนะครับ สองตัวเลย ลงไปครับลงไป นี่ เป็นไงเป็นไงพกก็ไหวครับพกก็ไหว พกก็ไหวเป็นไงเรียบร้อยลงไปนอนกองกับพื้น นี่ โอ้ อ่ะเก็บศพก่อนนะครับผมเคลียร์ศพก่อน อ่ะชุดเกราะผมพังเลยนะชุดเดิมผมอะ โอเค เดี๋ยวครับผมเก็บหมดเรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของก่อนนะจัดของก่อน นี่โอเคปืนพกตัวนี้ก็ใกล้จะพังแล้วต้องใช้นะครับผม ใช้ทีละกระบอกจะได้มีช่องเก็บของนะครับ โอเค ไปเคลียร์กันต่อ ตายไปหนึ่งครั้งเลยเมื่อกี้ <laughs> ว่าจะไม่ตายซะหน่อย อ่ะ เราต้องใช้เป็นอาวุธตีใกล้นะผมไปชิด ซอมบี้ตัวนี้ อ่ะใช้ค้อนเลยแล้วกันแรงกว่ากันเยอะนะครับผม อ่า เรียบร้อยตอนนี้ drop อะไร drop เชือก โอเค ไปกันต่อครับผม อืม ชิบหายแล้ว ควายเห็นผมปะน่ะ เห็นเปล่า เฮ้ยเห็นผมว่ะ ชิบหายละไอ เอ้ยควายเห็น ควายนี่ฆ่ายากมากนะครับผม เลือดตั้งสามร้อยเนี่ยแล้วก็ ตีแรงด้วยนะผมไม่ใช่ธรรมดา ตีทีหายอ่ะ <laughs> ชุดเกราะผมเอาไม่อยู่อ่ะผมบอกเลย เกมล่อมาก่อน เลือดสามร้อยดูดิวัวติดเชื้อ อืม รอครับผมต้องรอดต้องรอด ดูกันซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ เรามาติดบั๊กประตู โอ้โหน่ากลัวมากเผาเฮ้ยกลัวผิดจังหวะครับผมผมไม่กล้าตีเลย เฮ้ยโดนโดนสิบสองโดนสิบสองโอ้โหดูดิ ผมต้องใช้ปืนแล้วว่ะ ว่าต้องใช้ลูกซองละ ระยะนี้แหละบอกเลยว่าเผาขนครับผม ขอได้มาเคลียร์ของ ยิงไปเลย ยิงไปเลยครับเป็นไงเป็นไง ไม่เมตรละห้าสิบห้าแรงจริงปะเนี่ย โอ้โห ถึงมายิงแทบไม่เข้า โอ้โหเรียบร้อยตายครับผม อ่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ quest สำเร็จไปหนึ่งนะครับผม โอเคเปลี่ยนเป็นอาวุธตีใกล้ครับผม เผื่อเจอซอมบี้ธรรมดาจะได้ ใช้ฟันเลยนะครับ จะได้ใช้หวดเลยเห็นกล่องตรงนี้ ขนของก่อนละกัน เอ๊ะดอกอะไรครับตรงนี้ดีเปล่าเฮ้ยไม้โอ๊กโอ้โหเจ็ด เจ็ดท่อนแน่เฮ้ยดีครับผม ดอกของดีเป็นสิบเอ็ดแล้วนะดีมากดีมาก ดอกแบบนี้แหละชอบ โอเคเป็นแครอทมาเนาะ เดี๋ยวเขามาเก็บของที่เหลือนะผมเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บที่หลังนะครับ อ่ะแล้วก็ ตรงนี้ โอเคซอมบี้ธรรมดาเฮ้ยควายจะเห็นผมเปล่า ผมว่าเห็นเอ้ยไม่เห็นว่ะเฮ้ยถ้าเห็นนี่ซวยเลยนะ เสียเวลามากเลยนะครับผม อ่ะตรงนี้มีอะไรจุดเขียวๆเฮ้ยลูกสุนัขครับผมอ่ะอย่าลืมมาฟาร์มกันด้วยนะใครมีปืนนะครับ มีปืนแล้วก็เตรียมอาวุธตีใกล้อาหารชุดเกราะมาด้วยนะครับผม ใช่ ปืนก็ใช้สำหรับไอ้ฆ่าพวกตัวใหญ่ๆนะผม อ่าเพราะว่าตัวใหญ่มันตีแรงนะครับ นี่ที่เราจะมาฟาร์มรถ ฟาร์มหาถังน้ำมันนะครับผม ใช่ครับ อ่ะเคลียร์ซอมบี้ก่อน ใช้ตัวที่จะพังด้วย จะได้เคลียร์ช่องด้วยนะครับผมมีช่องเก็บของเนาะ โอเคเคลียร์ไปเลยครับมีดอกเชือกโอเค อันนี้ก็มีซอมบี้เหมือนกัน หน้าบ้านเลย โอ้โหอยู่ใกล้ตัวใหญ่ด้วยนะครับ ต้องรอตัวเล็กออกมาก่อนนะ ว่าจะย่องไป stealth ซะหน่อยแต่เสียดายนะผมเพราะว่ามันอยู่ใกล้มากเดี๋ยวโดนฟาด นี่ไงโดนสี่สิบเอ็ดเลยนะครับแรงมาก ผมต้องใช้ปืน อ่าปืนเคลียร์เลยจังหวะนี้ แล้วก็ไม่ตายด้วยปืนพังก่อน ลูกซองครับผมเน้นๆหกสิบเจ็ดครับผม damage แรงมาก เออยิงไปเหนือสี่ ต้องใช้เป็นอาวุธตีใกล้ หมดเลยครับเรียบร้อยโอเค อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบอสอีกตัว เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น อาวุธนี่ก่อน อ่ะเตรียมอาหารเตรียมลูกซองครับผม เลือดสองพันจัดเลยครับ โอ้โห โอ้โห ยิงมาก เอ้ย แต่ยิงแรงนะผม เม็ดละแปดสิบแปดเลยนะ นี่ ยิงไปเลย ตัวนี้ทำลายเกาะได้ดีมากนะครับผม ซอมบี้ตัวนี้บอกเลย เป็นซอมบี้ที่ทำลายเกาะได้ดีมาก ผมเกลียดมากนะฮะ เวลามันพ่นเมือกออกมา แล้วเกาะหายอ่ะ ผมบอกเลย หายไวมากนะ ชุดสวัสดก็เอาไม่อยู่ครับ เปลี่ยนปืนบ้างนะครับผม โอเค ก็หวดเลยครับ เลือดสองร้อยต้องหวด นี่ นี่ มันพ่นกระจกออกมาแบบนี้นะครับ นี่ จับจังหวะให้ดี เรียบร้อยครับผม drop อะไรบ้าง drop กล้องแล้วก็ผ้าสิบ อุ้ย drop ผ้าเยอะนะ อ่ะ ของที่เหลือค่อยมาเก็บนะครับผม ผมจะเก็บไปย่อยสลายนะ ใช่ ไปย่อยเป็นพวกเศษเหล็ก เป็นของที่น่าใช้กว่าเดิม <laughs> อ่ะ เก็บผ้ามาก่อนเนาะ โอเค ตรงนี้ก็ประตูยังไม่เปิดนะครับผม ใช่ครับ เราต้องผ่ากล่องก่อนนะ แล้วเสียงดังซอมบี้ค่อยพังออกมาได้นะครับ แต่ก็สุ่มนะครับผม บางครั้งก็ไม่เปิดนะ อ่ะ ขออนุญาตเคลียร์กล่องตรงนี้ก่อนนะครับผม กล่องในบ้าน โอเค drop อะไรเอ่ย กล่องในบ้านนี้จะ drop อะไร ของดีเปล่า โห ไม่มีของอะไรดีเลยนะครับ อ่ะ ข้างใน ข้างในจะเจออะไรบ้าง อ่า มีซอมบี้ครับผม อ่ะ เคลียร์ไปก่อน มีซอมบี้ตัวใหญ่ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมต้องล่อว่ะ เดี๋ยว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  ต้องล่อผมต้องล่อ อืม เดี๋ยวดู quest ด้วย อีเวนต์ อ่ะ ครบสองแล้วนะ เหลือหนึ่งครับผม เหลือผ่ากล่องนะครับ ใช้ปืนยิงเลย มาดิ เฮ้ย ไม่โดนสักที <laughs> ยิงไม่โดนสักที ระยะไกลเกินนะผม อ่ะ รอมาติดบั๊กประตูได้ไหม ไม่ติดได้ครับผม อ่ะ ต้องใช้เป็นอาวุธตีใกล้แล้วนะครับผม ใช้บั๊กประตูแทน ต้องรอมาให้ตีผม เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โดนนะผม โปรดทราบเซิร์ฟเวอร์จะ restart ใน สิบห้า นาที โอ้โห ชิบหายแล้วท่านผู้ชม สิบห้า นาทีเลยนั่นน่ะ ดูดิขนาดผมใช้ไปแล้ว สิบห้า นาทีอะ เรียบร้อยเคลียร์เสร็จแล้ว ฟาร์มยังไม่ทั่วเลยนะฮะ หมดไป สิบห้า นาทีเลย ทันเปล่าวะเนี่ย ตรงนี้ เฮ้ย มีอาวุธ แล้วก็ โอ้ ตั๋วใบสีแดงด้วยนะ บัตรสีแดง นะครับ อ่า มีพวกชุดเกราะ รองเท้ากับหมวกนะครับผม ไม่ใช่ชุดเกราะ แต่ก็ป้องกันได้ดีอยู่นะ เอาไปเล่นไป โอเค กล่องนี้ drop อะไรครับ โอ้โห ของไม่ดีเลย เอาจริง <laughs> มีแต่ของ อื้อหือกากมาก แต่ก็ต้องเก็บไปนะผม ต้องใช้คุ้มเสียดายของ อุตส่าห์มาฟาร์ม ใช้ปืนไปตั้งหลายกระบอกนะครับผม โอเค เคลียร์กลุ่มซอมบี้ กลุ่มซอมบี้ครับ ใช้ เอฟ สิบหก ยิงเลย เยอะมาก กลุ่มนี้ โอเค อืม อยู่เป็นฝูงนะไอ้พวกนี้ ไม่รู้ลุมตีอะไรกัน เคลียร์ไปเลยครับเคลียร์ไปเลยครับ เออ ผมนี่ยิงไม่แม่นเลยนะพลาดเยอะมาก <laughs> พลาดเยอะมาก โอเค เกือบจะตายแล้วนะครับผม ใกล้จะตายแล้วใกล้จะตายแล้ว อ่ะ โอเคครับผมหมด หมดกองตรงนี้ดอกผ้าครับ ดอกผ้า โอเคหาที่ช่องว่างเก็บสุนัขก็ไม่ได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกัน เฮ้ยตรงนี้มีกล่องนี่ไงกล่องที่เราจะแบกไปผ่านะผมกล่องที่ล็อกเนาะใช่ครับผมแล้วก็มีซอมบี้ตัวนี้ อ่ะเราต้องใช้อาวุธตีใกล้นะเคลียร์ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนอ่าหวดไปเฮ้ยพัง <laughs> อาวุธพัง โอ้ โอเค เรียบร้อยนะครับผมเก็บลูกสุนัขได้แล้วอ่ะเก็บไปก่อน นี่ได้มาหนึ่งตัวแล้วนะครับผมสำหรับลูกสุนัขเนาะ โอเคครับผมก็ จะไปไอ้นี่นะ ไปเคลียร์ข้างล่างนะผมเพราะว่าน่าจะมีกล่องนะผมคิดว่า ใช่ครับ ตรงนี้ตรงนี้ นี่ย่อง ย่องไปหวดครับผมหวดไปครับ โอ้โหโอ้โหเยอะเหมือนกันเนี่ย ใหญ่สองเลยไอ้บ้า อ่ะเนี่ยเคลียร์ตัวเล็กก่อน เฮ้ยทางตันทางตัน เคลียร์ตัวเล็กกันก่อนนะ นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นพ่อหนุ่ม ใจเย็นพ่อหนุ่ม อ่ะมาวิ่งมาวิ่งมา เรียบร้อย โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะใช้เป็นปืนเลยแล้วกัน เพราะว่าสองตัวนะครับผมเวลาก็จะหมดนะผมต้องรีบ สิบห้านาทีเท่านั้นนะครับผม โอเคเคลียร์ไปเลย โอเค ไปครับ จะตายแล้วจะตายแล้ว โอเค อ่า level up ครับผมเฮ้ยเลือดเหลือสิบเก้า เก้านี้ต้องใช้อาวุธใกล้ๆครับผม ฟาดเรียบร้อยเป็นไง เออนี่ดอกเชือกยังไม่เก็บนะครับเดี๋ยวลกช่องเนาะ โอเค อ่า ไอ้ตัวนี้ มีควายวัวกระทิง <laughs> อ่ะขนกล่องไปผ่าก่อนนะครับทุกคน เราจะเอากล่องไปผ่ากันก่อนนะ โอเค กล่องล็อกนะครับผม น่าจะยิงให้ไอตัวล็อกพัง <laughs> ต้องไปผ่าให้เสียง ต้องไปผ่าให้เสียงดังเออยิงปืนก็เสียงดังนิดกว่า พอไม่เห็นเป็นอะไรเลย อืมไม่สมจริงไม่สมจริง <laughs> แต่ก็ดีแล้วแหละนะครับผม ถ้ายิงปืนนี่ซอมบี้แห่มานี่ซวยเลยนะครับ เป็นยากเลยนะ โอเคอาจจะช้านิดนึงนะครับผม จะตัดไปเป็นช่วงนะ อ่ะเพราะว่ากลัวคลิปมันจะยาวนะผม คนมากกว่าจะถึง ใช่ครับ โอเค เฮ้ยเหลือสิบนาที ชิบหายละ เหลือสิบนาที โอเคต้องเตรียมปืนก่อนนะเพราะว่าผ่านี่ซอมบี้วิ่งมาตึมนะครับ นี่ อีเวนต์สำเร็จด้วยเย้ผ่านแล้วนะผม รอครับ รอครับมีตัวไหนวิ่งมาไหมอ่าประตูเปิดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้มายังไง ไอตัวมุดฟางนี่มายังไงครับ โอเค ขอหวดก่อนแล้วกัน โอเคครับ นี่หวดไปเลย โอเค ตัวเล็กแล้วก็ต้องไปหวดตัวใหญ่ด้วยนะเอ้ยไม่ใช่หวดเลยต้องไปยิงนะผม ใช่มีตัวใหญ่ด้วยนะ โอเคครับ อ่า ตรงนี้มีผ้าแล้วก็เชือกอ่ะเก็บมาก่อนแล้วกัน เอาไปเลือกของทีหลังนะครับอ่าไปใช้เป็นปืนแล้วนะครับผมว่ามีตัวใหญ่ด้วยโอ้โหสามตัวเลยโอ้โหเปลืองปืนมากนะใช้อาวุธปืนนี่สิ้นเปลืองมากนะครับ โอเค อย่าไปครับ ไปหนึ่งเหลืออีกสอง อีกสองครับเหลืออีกสอง อ่าเคลียร์ไปเคลียร์ไป โอเคเหลืออีกหนึ่งตัวครับผม อ่ะเคลียร์ไปครับ เคลียร์ไปเลยเฮ้ยตายไหมอ้าวเรียบร้อยครับผม <laughs> อยากจะบอกว่าเซิร์ฟ restart ครับผมโอ้โห <laughs> ท่านผู้ชม เซิร์ฟ restart ไอ้บ้า โอเคเอาเป็นว่ารอเซิร์ฟ เปิดก่อนนะครับผมแล้วค่อยมาต่อกันนะ โอเคครับผมรอสักครู่ครับผม โอเคครับผมก็กลับมาแล้วนะครับผมหลังจากที่เซิร์ฟเวอร์รีนะครับ ใช่ reset ก็กลับมาแล้วนะครับผมอ่ะ ก็เดี๋ยวขออนุญาต อ่ะเอาเคลียร์ของก่อนนะเพราะว่าเราต้องไปเปิดกล่องนะครับผม ใช่ครับขออนุญาตเคลียร์ของกันก่อน อะไรที่ พอจะเก็บใส่ช่องได้ก็เก็บไปก่อนนะครับผมโอเค ของคือเหลือเยอะมากนะครับผมตอนนี้ <laughs> อ่ะช่องก็ใกล้จะเต็มแล้วนะผมไม่รู้จะเก็บอะไรได้บ้างเนาะ โอเคครับอ่ะตอนนี้มีกล้องแล้วก็แฟลชไดรฟ์นะครับผมเดี๋ยวเข้ามาเก็บทีหลังนอกรอบนะครับผม โอเคไว้ผ่านมาเข้ามาเก็บนะครับ อ่าโอเคมาดูซิว่ากล่องมี โอ้โห ไม่มีปืนให้สักกระบอกเลยนะครับเกลือมาก อ่ามีลูกสุนัขหนึ่งตัวเก็บมาก่อน เฮ้ยนี่ไง เรียบร้อยครับผม ถังน้ำมันเจอเรียบร้อย แล้วก็เครื่องยนต์ หน้าที่ต่อไปคือหาเครื่องยนต์ครับผมใช่ครับ โอเคแล้วก็กล่องนี้คือเกลือมากนะครับทุกคนเกลือแบบเกลือๆเลยแหละ โอ้โห <laughs> ไม่มีปืนให้สักกระบอกเลยปืนพกก็ยังดีนะฮะ โอเค น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเนาะหลังจากนี้ก็แค่เลือกของนะครับผม อ่ะเอาของที่จำเป็นไปนะครับผมของที่ไม่จำเป็นก็เอาไว้ก่อนนะผมไว้ ไว้ผ่านมา <laughs> ไว้ เออต้องไว้ดิ ไว้ผ่านไปผ่านมานะผมค่อยมาเก็บทีหลังนะครับผม อ่ะ ก็เคลียร์ของประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็โอเคครับผมก็สำหรับ Last Day on Earth part ที่ สามนะครับผมอ่ะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันก่อนเลยนะ ไว้ต่อกัน part ที่สี่นะผมว่าผมจะทำอะไรนะผมก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะ นะครับผมอ่ะก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะผมจะขอบคุณมากๆเลยนะผมอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกัน part หน้าผมสำหรับ part นี้บ๊ายบายครับ